สวัสดีครับ คุณผู้ชมข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที วันนี้อยู่กับผมวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับไปเริ่มกันที่กอล์ฟสตรี Honda แอล พี จี เอ วันที่ สาม ครับ ถือว่านักกอล์ฟไทยของเราเนี่ยทำผลงานได้ดีทีเดียวนะฮะคุณเจษฎาเทือนเฉยรอเราอยู่แล้วครับ
กอล์ฟ ฮอนด้า แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ จบการแข่งขันวันที่ สาม ณัฐกิตตาวงศ์ทวีลาภ นักกอล์ฟที่มาจากรอบคัดเลือก Nation Qualifier ลุ้นสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์รายการแรกในชีวิต หลังจากเป็นผู้นำโดยทิ้งห่างอันดับที่ สอง ถึง สี่ สโตรก วันที่ สาม ของการแข่งขันกอล์ฟ ฮอนด้า แอล พี จี เอ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าสิบเก้า ล้านบาท ที่สนามสยามคันทรีคลับพัทยาโอลด์คอร์ส วันนี้มีแฟนกอล์ฟทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าชมเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ผลการแข่งขันปรากฏว่าโปรซิมณัฐกิตตาวงศ์ทวีลาภที่เพิ่งได้ tour card แอล พี จี เอ เป็นปีแรกลงแข่งขันในฐานะนักกอล์ฟที่มาจากรอบ Nation Qualifier ผู้นำวันที่ สอง ยังคงทำผลงานยอดเยี่ยมทำเพิ่มอีก แปด อันเดอร์พาร์ หกสิบสี่ จากผลงาน หนึ่ง อีเกิล หก เบอร์ดี้ ไม่เสียโบกี้ สกอร์รวม ยี่สิบ อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก รักษาตำแหน่งผู้นำต่อไป และมีลุ้นคว้าแชมป์แรกใน แอล พี จี เอ ทัวร์ ส่วนโปรจีนอัตยาธิติกุลมือสี่ของโลกระเบิดฟอร์มเก่ง ทำเพิ่ม แปด อันเดอร์พาร์ หกสิบสี่ เท่ากัน จาก เก้า เบอร์ดี้ เสีย หนึ่ง โบกี้ สกอร์รวม สิบหก อันเดอร์พาร์ สองร้อย ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ สอง ตามหลังณัฐกิตาเพื่อนสนิท สี่ สโตรก ยังมีลุ้นคว้าแชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์รายการแรกในบ้านเกิด
ใช่ฟอร์มการเล่นวันนี้ดีมากค่ะตีตีดีมากแบบให้โอกาสตัวเองเยอะแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันก็มีพลาดบ้างอะไรบ้างแต่จริงก็ก็เข้าใจว่ามันแบบเป็นกอล์ฟเราก็คงไม่ได้ทำได้ทุกหลุมตลอดเวลาอะไรเงี้ย แต่ก็พยายามเก็บมาแก้ไขหลายๆอย่างแต่ว่าสำหรับวันนี้พอใจมากๆค่ะ อืมมันก็ไม่ได้อะไรนะคือสนิทกันมากตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะเล่นกันมานานมากแต่ว่าคือไม่ได้เล่นกันมาสักพักช่วงหลังๆที่จีนแบบ turn pro ไปอะไรเงี้ยก็เพิ่งกลับมาเล่นกันเมื่อเมื่อวานใช่เมื่อวาน แล้วก็จริงว่าจิน happy หมดถ้าถ้าใครจะอะไรยังไงไม่ได้แบบคิดว่าต้องสู้กับกับใครอยู่แล้วคิดว่ากอล์ฟมันกับตัวเองอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถ control คนอื่นได้แต่ว่าถ้าเพื่อนได้ไปพรุ่งนี้ก็ดีใจมากจริงๆ
ขณะที่โปรแหวนพรอนงค์เพชรล้ำทำเพิ่ม สอง อันเดอร์พาร์ เจ็ดสิบ จาก สี่ เบอร์ดี้เสีย สอง โบกี้ สกอร์รวม สิบเอ็ด อันเดอร์พาร์ สองร้อยห้า อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ร่วมกับ สอง พี่น้องจากอังกฤษ ชาลีและจอร์เจียฮอลล์ ด้านโปรว่านจารวีบุญจันทร์วันนี้ตีเกิน สอง โอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบสี่ สกอร์รวมเหลือ แปด อันเดอร์พาร์ สองร้อยแปด อยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ร่วม ปิดท้ายที่โปรโมโมริยาจุธานุการ วันนี้ทำสกอร์เพิ่ม สอง อันเดอร์พาร์ เจ็ดสิบ สกอร์รวม หก อันเดอร์พาร์ สองร้อยสิบ อยู่อันดับที่ สี่สิบสาม ร่วม ส่วนน้องสาวเอริยาจุธานุการ แชมป์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สกอร์ สี่ อันเดอร์พาร์ อยู่อันดับที่ สี่สิบเก้า ร่วม นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพ เจษฎาเถื่อนเฉย รายงาน
ขอบคุณคุณนิวัฒน์และคุณเจษฎานะครับ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวได้รู้แล้วว่าใครจะได้เป็นแชมป์รายการนี้นะฮะ